ทุกคนคิดว่าใน Roblox ตอนนี้มีอะไรน่าเล่นไหมครับ ไอ yo what the fuck นี่มันเกมอะไรนะน่าสนใจนะครับผม Animal Simulator ว้าว ตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกม Animal Simulator นะครับ ดูสิว่าข้างนอกเป็น Yo what the fuck อะไรเนี่ย มีทั้งสัตว์และ สัตว์หมีหมีสวัสสวัสดีหมีน้อย เซนไรขอขอขี่หน่อย ขอขี่ได้ไหมดูสิขอขี่ได้ไหม We need you guys help fight giant เขาเขาต้องการสู้ เขาต้องการสู้ยักษ์ Yo yo what the yo yo what the fuck เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอาแล้วผมเอาดาบยังไงอะ weapon นะครับ นี่ไงมีดาบพวกนี้ด้วย ต้องดาบ ต้องดาบนี่ละ อือหือเขาบอกว่า fight him จัดไป ค่ะผมผมตีเขาได้ <laughs> What the fuck is this กอริลลายักษ์ ถ้าเราเดินออกมา โอ้ไม่เป็นไรนี่หว่า Yo yo มี What the fuck เกมอะไร โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีโคตรแรงเลย มาดิมานี่ มานี่เลย มานี่เลย มามามา เขาบอกให้สู้นะครับ เราต้องร่วมสู้กันอย่างสุด โอ้ยโอ้ยขอโทษเจ็บเจ็บใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีเนาะโอ้ yo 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 holy yo what the fuck อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะมันคือเกมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเขาเขาเราเราต้องช่วยเขาฆ่านะครับต้องช่วยเขาฆ่า Bro, what the fuck is this, man? คือกอริลลาเลือดโคตรเยอะอะแล้วคือเราจะไปชนะเขาได้ไงวะ เราจะไปฆ่า โอ้โอ้ chill out, chill out, I'm just kidding ฮ่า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  Bro, what the fuck? Sir, would you like a taxi? Sure. เขาบอกว่าอยากอยากนั่งแท็กซี่ไหมจัดไป จัดเขาเขาไม่เดิน Where to, sir? Anywhere you want. ไปที่ไหนก็ได้นะครับ พื้น ดูพื้น เขาไปแล้วนะครับ จังหวะนี้เขาไปแล้ว โอ้โห เป็นเกม roleplay ที่ <laughs> ปั่นป่วนจริงๆ อะไรก็ไม่รู้กอริลลายักษ์ What the fuck ผมอยากรู้ว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็น อ๋อ Animal กดตรงนี้นี่เองนะครับ เราจะเป็นแมงมุมก็ได้นะ แมงมุมนีออนแล้วกัน เออโอ้โหยโอ้โหยน่าเกลียด เดินแบบน่าเกลียดมากเลย ผมกลัวแมงมุมอยู่แล้วนะ Torch เป็นแมงมุมเหรอ แมงมุมทำอะไรได้อะ What can แมงมุม do? I kill you now. ลองเป็นเพนกวินดูดิครับ สมัยก่อนนี่ ผมอยากเป็นเพนกวินมากเลยนะ เพนกวิน เพนกวินอะไร เพนกวินเรนโกคุเหรอ เพนกวินคิ้วแดง What the fuck เพนกวินคิ้วแดง ดูซิว่าเพนกวินจะทำอะไรได้นะครับ สวัสดีข้าคือเพนกวินแมน ข้า กอริลลาแม่งตีโคตรแรงเลย ข้ามีอาหารก็คือปลา กินปลาหน่อยอ่ำนำนำนำอร่อย อร่อยมาก ข้ากินอาหารแล้ว ข้าพร้อมที่จะเข้าร่วมศึกโจมตี กอริลลายักษ์ตูดขาว The fuck ไปเริ่มโจม โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เราเริ่มโจมตีกอริลลายักษ์เลยดีกว่า ตอนนี้เราได้โจมตีเขาไปมากกว่าหนึ่ง damage เขาใกล้ตายแน่นอน ดูจากเลือดแล้วยังไม่ถึงครึ่งเลย ใกล้ตายได้ยังไง กินอาหารต้องกินอาหาร กินอาหารแล้วไม่เพิ่มอะไรเลย มันคือแอนิเมชันเฉย เราต้องช่วยกันฆ่าไจแอนท์ ไม่รู้ว่าจะช่วย ไม่รู้ว่าฆ่าไปแล้วจะได้อะไร แต่ฆ่าไปก่อนแล้วกัน โอ้ พวกคุณไม่ร่วมมือร่วมใจฆ่ากันเลย จริงๆเขาเขาร่วมมือร่วมใจแหละผมคิดว่าการเป็นเพนกวินนั้น damage ค่อนข้างน้อย ผมต้องกลายเป็นแรดซะแล้ว แรด แรดโคตรเท่ เออ ตรึกตรึก โอ้โห โอ้โห โคตรโหดนะเนี่ย อืม บอกเลยว่าโดนถึงจะกอริลลายักษ์ก็เหอะมาดิ เจอแรดก็เจอแรดเข้าไปก็น็อกนะฮะ เจอแรดเข้าไปก็ไม่โดน damage อะไรเลยนะครับ ผมตีเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่เขาจะฆ่าผมแล้วนะฮะ เขาจะฆ่าผมแล้วนะฮะ คาร์ดโย อ๋อ สามารถทำแบบนี้ได้ โอ้โห เป็นเกม roleplay ที่ดีมากเลยนะ food กินหญ้านะครับ ยอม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  เฮ้ย เป็นเกม roleplay ที่ถ้าเล่นกับเพื่อนนี่น่าจะปั่นมากอะ ปั่นกันแบบโคตรตูดเลย เอ้ย จะครึ่งหลอดแล้วนะครับผมท่านผู้ชมทุกคน เขาจะครึ่งหลอดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้ากอริลลายักษ์นะครับ ฉันไม่รู้ว่าฉันมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่นี่ไปเพื่อทำไม แต่ที่รู้ แต่อย่างน้อยฉันก็มีเป้าหมายที่ฉัน โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น อย่างน้อยฉันก็มีเป้าหมายที่ฉันยังอยากทำ นั่นก็คือการฆ่ากอริลลายักษ์เจ้าตัวนี้ ต้องฆ่าให้ได้แล้วนะฮะ ครึ่งหลอดแล้วนะครับผม โอ้โห ตัวเรานี่ฝังเข้าไปในขาแล้วนั่นน่ะ โอ้ ปรสิตแรดปะโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บขอโทษขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ ขอโทษขอโทษพี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหจังหวะนี้ขึ้นไปขี่หลังเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ what the fuck โอ้ย ใจเย็นใจเย็นพี่บ่าวใจเย็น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 อ๋อใจเย็นใจเย็นนะครับ ใจเย็นใจเย็น บอกเลยเป้าหมายของผมคือการขึ้นไปขี่หลังและอยู่บนนั้นให้นานที่สุด นี่ชนตูด อย่างแรกอย่างแรกเราต้องขึ้นขึ้นไปบนพวกนี้ให้ได้ก่อนนะครับ นี่ โอ้โห ขึ้นไปแบบ ไม่ให้ขึ้นนะครับ ขึ้นแบบนี้ โอ้โห เรียบร้อย บอกเลยว่า โหดโหดตึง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 ๆนะ แบบนี้ขึ้นขี่หลังได้แล้ว บอกเลยว่าแรดนี่โหดมากเลยนะครับ อะไรวะ ปั่นเป็นไร ไม่รู้ว่าไม่โดน damage ด้วยซ้ำ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมใช้แรด แรดผมตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่สำเร็จ สัตว์ตัวไหนนี่สิงเสือ สิงโต หมาป่า หมาป่านะครับ โอ้โห ค่อนข้างสง่างามทีเดียวนะครับ หมาป่าตัวนี้สามารถโจมตี โจมตีได้แล้วล่ะผมบอกเลย ต้องโจมตีได้แล้ว เอาผมผมไม่ไหวละ กระโดดกระโดดปลากัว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  อือหือชนตูด อือหือ โอ้ yo yo <laughs> what what is this อะไรเกิดอะไรขึ้นนี่เกิดอะไรขึ้น ค่ะไปจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้แล้วไง จังหวะนี้แล้วไงกอริลลาจะตายยังกอริลลาจะตายหรือยัง ผมคิดว่ากอริลลาตัวนี้ โอ้โห ขึ้นขี่หลังได้แล้วนะฮะ ผมบอกเลยว่าเป็นหมาป่านี่หมาป่าขี่หลังกอริลลาครับไม่อยากจะโม้ไม่อยากจะโม้หมาป่าโหด จะตายแล้ว หมาป่าโหดขนาดไหนก็อืมไม่อยากจะโม้ครับไม่อยากจะโม้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันฆ่ายังไง พอกันทีกอริลลาฆ่าฆ่าเลยฆ่า reject reject โอ้ เออเออใจเย็นใจเย็น reject werewolf return to human reject werewolf เราลองเป็น เอ่อคิริโตะดูนะครับ นี่ดาบดาบคู่นะครับผม จริงๆไม่ใช่ดาบคาตานะ แต่ไม่เป็นไร ช่วงเชง Starburst Stream ว้า ไม่รู้ว่า damage โอ้โห เอ็กซ์ พี เพิ่มมา สามแสนนะฮะ เวล สี่สิบสาม เลยทีเดียว เวล สี่สิบสาม กันเลยทีเดียว โอ้โห อือหือ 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 ต้องฆ่า โอ้โห อยู่ดี โอ้โห holy sh โอ้ yo yo เกิดอะไรขึ้นนี่ เกิดอะไรขึ้นนี่ นี่มันอะไรนี่ เกิดอะไรขึ้นนี่ Yo นี่มันอะไร ผม I believe I can fly I believe I can I believe I can fly I believe เออ เยอะ อะไรนี่ จะตาย โอ้จังหวะนี้นะครับ กอริลลากอริลลากอริลลาจะตายแล้วนะฮะ ไม่อยากจะโม้ ไม่อยากจะโม้ กอริลลาจะ โอ้ yo นี่มันอะไรกันนี่ นี่มันอะไรกันนี่ yo เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ผมขอฆ่ากอริลลา เออ มาให้ผมฆ่ากอริลลาก่อน กอริลลาจะตายแล้วด้วยน้ำมือของทุกคน ความร่วมมือค่ะ ความร่วมมือร่วมใจและพลังของผองเพื่อนจะทำให้กอริลลาตัวนี้ตายได้ เอาเลย เอามันเลย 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 โอ้ let's go let's go Let's go <laughs> นี่มันคืออะไรวะเนี่ย ความกาว ความบ้าของแบบนี้ Reject humanity return to monkey มีลิงปะวะไม่มีลิง Reject humanity return to gorilla กอริลลาอุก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 ากินบานาน่ะนำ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 โอ้อะไรคือการที่กอริลลากินกล้วยโดยไม่ใช้มือนะฮะโคตรโหด โคตรโหดกระโดดถีบอะไรวะ นั่นแหละครับผม วันนี้ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันสำหรับเกม Animal Simulator นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เป็นเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> สวัสดีครับ